จำชื่อจำรายละเอียดของคนสำคัญให้ได้มากที่สุด Miracle Morning Podcast สำหรับคนทำงานอสังหาสร้างอาชีพ อี พี สี่สิบสี่ จิตวิทยาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้คุณเหนือคนครับ ว่าด้วยบทความนี้ใครคือคนสำคัญของคุณครับ เอากระดาษกับปากกามาแล้วเขียนลงไปนะครับ คุณจำชื่อพวกเขาได้ทุกคนไหม จำรายละเอียดของพวกเขาได้แค่ไหน เพราะเวลาที่คุณเจอคนสำคัญเหล่านี้นี่คือสิ่งสำคัญที่คุณต้องใช้มันครับ ชื่อและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาต้องอยู่ในหัวคุณ คุณต้องเรียกชื่อเขาได้ทันที และทักทายด้วยการถามเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาได้ นี่คือวิธีสร้างความประทับใจทุกครั้งที่เจอกัน ตัวอย่างเช่น ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นสองคนนะครับ ในการพูดสนทนานะครับ ก็คือมีคำว่าคุณและก็จอห์นคุณก็คือตัวเรานะครับ จอห์นก็คือคุณจอห์นนะครับ โอเค คุณจำทั้งหมดนี้ได้ และเมื่อคุณเจอเขาอีกครั้ง คุณก็ทักทายเขาว่า สวัสดีครับจอห์นเป็นไงบ้าง ผมสบายดีครับ แล้วคุณล่ะ ผมก็สบายดีครับ แล้วลูกๆคุณเป็นยังไงบ้างครับ พวกเขากำลังจะเปิดเทอมกำลังตื่นเต้นกันครับ อ๋อ แล้วช่วงนี้คุณไปตีกอล์ฟบ่อยไหมครับ หรือต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆอยู่ ช่วงนี้ผมไม่ได้เดินทาง ก็มีเวลาไปตีกอล์ฟแทบทุกวันครับ คุณว่าบทสนทนาในการเจอกันครั้งที่สองเนี้ยทำให้จอห์นรู้สึกประทับใจไหมครับ แน่นอนครับ เขารู้สึกประทับใจ เพราะคุณจำชื่อเขาได้ และจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาได้ มันทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญของคุณ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องบอกเขา ลองนึกดูนะครับ ถ้าหลังจากนั้นคุณลองชวนเขาคุยเรื่องงาน และเอ่ยปากขอให้เขาช่วยพาคุณเข้าไปทำงานในบริษัท เอ มันน่าจะมีลุ้นไหมครับ ทำไมคุณต้องจำชื่อและรายละเอียดของคนสำคัญให้ได้มากที่สุด เพราะนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจในทุกครั้งที่เจอกันครับ เมื่อเขาเป็นคนสำคัญของคุณ คุณก็มีโอกาสเป็นคนสำคัญของเขา ไม่มีใครลืมคนที่จำเราได้เป็นอย่างดี จำชื่อและจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราได้ ยิ่งถ้าคุณทำแบบนั้นซ้ำๆ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เขาจำได้ ไม่สำคัญว่าเขาจะเป็นคนสำคัญกว่าคุณ เพราะทุกคนมีความทรงจำ และจะจำคนที่ทำให้เราประทับใจหลายๆ ครั้งได้เป็นอย่างดีครับตรงกันข้าม ถ้าคุณไม่จดจำชื่อและรายละเอียดของใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสำคัญ คุณไม่มีทางทำให้คนอื่นประทับใจได้ ลองนึกดูครับ คุณรู้สึกยังไงเวลาที่คนที่เคยเจอและคุยกับคุณจำชื่อคุณไม่ได้ ไม่เอ่ยชื่อคุณเวลาทักทายหรือตลอดการสนทนากัน และไม่ถามเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณเลย เพราะเขาจำไม่ได้เลย ไม่รู้จะถามอะไร แน่นอนครับ คุณอาจรู้สึกไม่ดีและไม่ชอบเขา มันไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเป็นคนสำคัญของเขานะครับ คุณแค่อยากเป็นคนสำคัญ และเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ ดังนั้นครับ ไม่ว่าคุณจะเจอใคร ทักทายเขาด้วยชื่อเป็นอันดับแรกครับ แล้วถามเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเล็กน้อย ถ้าคุณจำไม่ได้ ให้ถามเขาอีกครั้ง มันไม่เป็นการเสียมารยาทที่คุณจะถามชื่อและรายละเอียดของคนที่คุณอยากจดจำ เพราะคุณจำไม่ได้ตอนที่เจอกันครั้งแรก มันแค่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ แต่ถ้าคุณไม่ถามครั้งต่อๆไปที่เจอกัน คุณก็ทำให้เขารู้สึกไม่ประทับใจอีกดังนั้นครับ อย่าเขินอายที่จะถามเขาว่า ขอโทษนะครับ คุณชื่ออะไรนะครับ หรือขอโทษนะครับ คุณทำงานอะไรนะครับ หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจดจำเกี่ยวกับตัวเขา แต่พยายามจำให้ได้ในครั้งที่สอง อย่าถามบ่อยๆ เพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณก็คงทำอย่างนี้กับทุกคน คือจำใครไม่ได้ แล้วคุณก็เป็นคนไม่สำคัญคนหนึ่งในความรู้สึกของเขา ว่าด้วยบทความนี้นะครับ ผมเองก็นึกถึงเวลาที่ผมเนี่ยไป ทำธุรกิจหรือไปดีลงานกับพี่ๆในทุนนะครับ แล้วถ้าผมเนี่ยจำชื่อพี่เขาไม่ได้ครับ ผมรู้สึกสูญเสียความมั่นใจมากๆ แล้วเพื่อนๆเลยครับ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ ลองมาแชร์กันใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ครับคงเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ แค่ฝากกดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ว่าทุกคนได้อะไร และผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สี่สิบสี่ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ